Big Destination ร่วมกับ Image Holiday จะขอพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับ shopping street สุดแนว
นี่เราอยู่ที่ถนนช้อปปิ้งถนนชื่อว่า
โอโมเตะซันโด
นี่คุณผู้ชมครับเราเดินกันมาเราสัญญากันด้วย
ฮะซาลาเปาเหรอ
ซาลาเปาไม่ใช่ซาลาเปาธรรมดาซาลาเปาที่นี่มีความเจ๋งหลายเรื่อง
และที่นี่จะน่าสนใจขนาดไหนตามไปชมพร้อมๆกันเลยครับ ประตูแห่งมิยาจิมะ มิยาจิมะโอโมเตะซันโด ประเทศญี่ปุ่น มิยาจิมะโอโมเตะซันโด เป็นถนนคนเดินเก่าแก่ที่เริ่มทำการค้าขายกันมาตั้งแต่ยุคสมัยเอโดะ ซึ่งทำให้ที่นี่มีอายุมากกว่า สี่ร้อย ปีครับ โดยที่นี่จะเป็นถนนคนเดินเล็กๆ ที่มีความยาวประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตร แต่เต็มไปด้วยร้านค้าตั้งอยู่รวมกันกว่า หนึ่งร้อย เจ้า จนทำให้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการต้อนรับนักท่องเที่ยว และยังมีส่วนสำคัญในการช่วยสนับสนุนเศรษฐกิจชุมชนอีกด้วย โดยที่นี่มักจะมีนักท่องเที่ยวแวะเวียนเข้ามามากกว่า ห้า ล้านคนต่อปี ซึ่งคิดเป็นรายได้ประมาณ สี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับ
นี่เราอยู่ที่ถนนช้อปปิ้งถนนชื่อว่า
โอโมเตะซันโด
นี่คุณผู้ชมจำแม่นมากเพราะว่าชื่อถนนชื่อนี้มีที่โตเกียวเหมือนกันแต่โตเกียวเขาเป็นถนนขายแบรนด์เนมใหญ่โตแต่นี่เป็นถนนเออ
ใหญ่ๆใหญ่ๆ เล็กๆขายขนมขายอะไรต่ออะไร
อ่า ครับ
ของปิ้งของย่างเล็กน้อยๆซาลาเปาซาลาปุ้งซาลาเปาอะไรอย่างนี้นะครับ
นั่นแหละฮะแล้วก็เป็นถนนหลักของเกาะเหมือนกันนะฮะแล้วก็จะช้อปปิ้งกันอยู่ที่นี่เลย
อืม โอ้นี่ไงที่บอกให้ผู้ชมได้เห็นหน่อยหอยหอยเนี่ยหอยตะโกมเนี่ยหอยนางรมเนี่ย
หอยนางรมนะครับ
ย่างอ่ามีพิซซ่ามีอะไรต่ออะไรนี่ฮะขายของทานเล่นกาแฟไอศครีม
เยอะแยะไปหมดเลย เป็นส้มชุบแป้งทอดโอ้นี่
นี่ไง นี่ไงขายอาหารอะไรไหมเต็มไปหมด
ไก่ทอด
โอ้โหเห็นแล้วน่ากินเลยอ่ะ
นะฮะ โอ้โห
สำหรับถนนมิยาจิมะโอโมเตะซันโดนั้น เป็นถนนช้อปปิ้งที่ช่วยสร้างความคลึกครื้นให้กับเกาะมิยาจิมะเป็นอย่างมากครับ และแน่นอนว่าที่เด็ดของที่นี่ก็คืออาหารสตรีทฟู้ดที่สดใหม่ และส่งกลิ่นหอมยั่วยวนจนทำให้เราอดใจกันแทบไม่ไหวนั่นเอง ซึ่งหนึ่งในร้านขึ้นชื่อของที่นี่ก็คือร้านซาลาเปา ร้านนี้ที่คุณเอและคุณนิรุตกำลังเข้าไปใช้บริการนั่นเองครับ
นี่คุณผู้ชมครับเราเดินกันมาเราสัญญากันด้วย
ฮะซาลาเปาเหรอ
ซาลาเปาไม่ใช่ซาลาเปาธรรมดาซาลาเปาที่นี่มีความเจ๋งหลายเรื่องเช่นมีไส้ของเจ้าเนื้อวัวที่เป็นของฮิโรชิมาโดยเฉพาะ
ไส้เนื้อวัว ซาลาเปาไส้เนื้อวัว
โอ้โหสุดยอดแล้วก็มีไส้ที่เป็นเจ้าปลาไหลที่แบบโอ้โหอาหารทะเลแสนแพงที่ชาวญี่ปุ่นชอบทานเอามาใส่ไว้ในนี้เรียบร้อย
แบบข้าวหน้าปลาไหลอย่างนั้นนะ
อย่างนั้นเลยคุณผู้ชมครับ พันสองร้อยแปดสิบเยน อันนี้เนื้อ โอเค
Beef
beef very hot
hot ที่ไหนอะเย็น no hot
ใช่เหรอ ไม่ใช่ตรงนั้นก็เย็นตรงนั้นเป็นกระดาษ
อ๋ออ๋อ
ตรงนี้
อ๋อ
ตรงนี้
อ๋อเป่าเป่า hot อ๋อโอ้โห
เป้า นี่
โอ้โห
นี่
โอ้โห
นี่ อวดหน่อย อวดหน่อยคุณผู้ชมครับ
เห็นไหมสนิทกันครับเพี้ยอะไรเพี้ยเลย
อ๋อ
อ้าวอ้าเออเออ
อ่าอันนี้อ่าอันนี้อ่า อ่าวางไว้ก่อน วางไว้ก่อนนี่อวดอวด
ให้ดูก่อน
อวด หันทั้งนี้ หันทั้งนี้ อ่า
นะ
นี่ครับ ตัวหนังสือก็เป็นแบบนี้
อันเนี้ยเหรอ
ดูจากแป้งก่อนฮะ
นี่ปลาไหลเขาเขาทำมาเรียบร้อยแต่ยังเป็นยังเป็นชิ้นๆอยู่นะ
โอ้ข้าง ข้าง ข้างใน ข้างใน ข้างในเหมือนกับซาลาเปาหน้าโรงเรียนผมเลย
ไม่ใช่ไม่ ไม่ใช่สับมาเละเทะนะ
อ่าตัวแป้งก็
ยังเป็นชิ้นๆอยู่
ดู ดูเป็น
เนี่ยยังเป็นยังเป็นเนื้อชิ้นชิ้นปลาไหล
แป้งแบบอนุรักษ์อยู่ มา ถึงเวลาของเขาแล้ว อร่อยมาก
อร่อยแล้วไม่ต้องมาใส่โชยุอะไรกันอีกมีรสชาติมีพริกไทยมีหอมผัก
อืม คุณผู้ชมครับ นี่คือซาลาเปาไส้เนื้อของฮิโรชิมานะครับ เป็นเนื้อวัวที่เลี้ยงที่นี่นะครับ
ไม่กินอะไร
ญี่ปุ่นก็มีความเก่งกาจในการเลี้ยงวัวอยู่แล้วฮะ รสชาติที่ออกมาก็คือตัวไส้เนี่ย เป็นเหมือนเจ้าเนื้อวัวผัดซีอิ๊ว
โอ้
ใส่หอมใหญ่ประมาณนั้นฮะ
อ่า
แล้วก็ผัดแห้งๆ ความโดดเด่นคือมีความหอมของเนื้อวัว แล้วก็มีเจ้าความหวานของหอมใหญ่ แป้งค่อนข้างเนียน แล้วก็มีรสหวานเล็กๆนะฮะ เข้ากันได้กับตัวเนื้อไส้ข้างในอร่อยมาก ถ้ามาที่ฮิโรชิมาอย่าลืมมาลองครับ เอาอีกไหม
ไม่เอา
คุณผู้ชม
โดโมเลยก็ต่อ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับโนโมโนโม
โดโมเลยต่อ
คุณผู้ชมฝากร้านนี้ด้วยอร่อยมาก
นอกจากซาลาเปาแล้ว อาหารขึ้นชื่ออีกหนึ่งอย่างที่พลาดไม่ได้ของที่นี่ ก็คืออาหารทะเลสดๆ อย่างหอยนางรมไซส์ยักษ์ที่คุณผู้ชมกำลังเห็นกันอยู่ตอนนี้นี่เองครับ
นี่คือหอยนางรมของเกาะมิยาจิมะคุณผู้ชมครับ
โอ้โห อือหือ
มีการย่างแล้วก็ให้รับประทานกัน ที่มิยาจิมะนี่จะมีร้านแบบนี้เต็มไปหมดเลยนะครับ เพราะว่าเจ้าหอยเนี่ยเป็นอาหารขึ้นชื่อของนักท่องเที่ยว ฉะนั้นแล้วเขาจะมาจะมาปิ้งมาย่างหรือทำหลายๆอย่างทีเดียวฮะ อยู่ในหน้าบะหมี่โซบะก็มี
นี่ไงเปิดละ
แต่หลักๆเราจะนักท่องเที่ยวจะนิยมทานแบบนี้นะครับ นี่เขาก็จะแงะให้เรียบร้อยเลยฟึบ
โอ้โหดิ้นดึกๆเลยยังดิ้นดึกๆอยู่เลยเออ
โอ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เออใหญ่ใหญ่ใหญ่พี่เอาไป
ตัวใหญ่ใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้โห
โอ้โห ใหญ่จัง
โอ้
ดิ้นดึงๆอยู่เลย
โห
คนโตตัวนี้อ่าให้
อ่า thank you thank you คุณผู้ชมครับ
เหยาะนี่หน่อยใส่ไป
นี่ตัวเริ่มเทิมเลยหอยนางรมญี่ปุ่นนะฮะคุณผู้ชมสังเกตดูว่าสำหรับผมเนี่ยทานหอยนางรมมาทั่วโลกแล้วก็แบ่งมันเป็นแค่สองชนิดแค่นั้นเองฮะแบบอ้วนกับแบบผอมนะฮะแบบอ้วนก็คือตัวอ้วนๆที่มีครีมครีมลักษณะนี้กับแบบผอมก็ตัวบางๆนะฮะบางๆเขาจะรสจัดหน่อยเปลือกนี่ร้อนนะฮะ
ร้อนดิอย่าไปจับเลยนี่ไงเอเหรอ
เอ้ยดูเขาจัดการเอาเขาออกจากเปลือกมาเรียบร้อยแล้ว
เอเหรอ อย่างนิ่มอะฮะท่านผู้ชมแค่วางไปง่ายๆแค่นี้ก็จมไปแล้วเนี่ยนิ่มมากเลย
โอ้ ดูฮะ
เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหกลับไปติดใหม่เพราะความร้อน
นี่ จริงๆแล้วถ้ามันไม่ร้อนเราจะต้องซดอย่างคุณยุทธชอบสอนไว้ซดจากเปลือกชุบลงไปเลย
ต้องซดต้องซดต้องซด
น้ำจากหอยนี่อย่าทิ้งนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ทิ้งนะฮะเอาไว้ก่อน
ชน
จนปัง
ร่วมสาบานแล้ ว อร่อยมากเลยเขาไม่ให้ทำอะไรนอกจากใส่เลมอนลงไปนิดเดียวเอง
แค่นั้น
แค่นั้นเองจบเลยฮะพอเลย
แค่นั้น หอม หอมเปลือก
ที่ไหม้อ่ะ
เลมอนก็อร่อย ตัวหอยก็สดมากเพราะขึ้นจากน้ำเนี่ยไม่เกินยี่สิบเมตรตรงนี้คุณผู้ชมก็มาแล้ว
เออ เดินไปก็จับขึ้นมา
รสชาติดีมากคุณผู้ชมมิยาจิมะครับ หอย นางรมที่มิยาจิมะเกาะมิยาจิมะของฮิโรชิมาทางตอนใต้ของญี่ปุ่นคุณผู้ชมครับมาเที่ยวอย่าลืมมาแวะทานดูครับเจ้าหอยย่างแบบนี้เออผมลืมบอกคุณนิรุตว่าผมลืมเอาสตังค์มาคุณผู้ชมฝากจ่ายตังค์ด้วย
ว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร